พันธ์ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับท่านก็ยังให้เกียรติมาเป็นประธานตัดสินครับ
เข้าเทียบทุนแล้ว
สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่รับชมผ่านทาง JKN 18
จ้า
นี่คือสนามมาตรฐานอันดับหนึ่งของสยามประเทศไทย วัดท่าหลวงพระรามหลวงจังหวัดพิจิตรชาวจังหวัดพิจิตรยินดีต้อนรับออกมาแล้
เอาระเวยชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10บอกได้เลยว่าเรือเล็กไม่เกิน30ฝีพายโอเพ่นล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพันแสงอยู่วัดยางคอยเกลือสจออดแต่ว่าตลาดไทยให้การสนับสนุนอยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือเทพจุฬาลักษณ์อมรินทร์ล่องน้ำน้ำเงินแชมป์เก่าเมื่อปีกายไล่บทไล่เบียดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความมาใจน้ำก็จุกกระจายกันมาล่องน้ำแดงพันแสงไล่ขับมาไล่ขับมาจุฬาลักษณ์จะหนีรอดหรือไม่ร
ว
โอ้แรกเปิดศักราชเปิดกล่องเรือเก่งสำหรับการถ่ายทอดสดครับสำหรับการถ่ายทอดสดเป็นการชิงชนะเลิศในประเภท30ฝีพายล่องน้ำแดงเรือดีพันแสงวัดยางคอยเกลือสนับสนุนโดยตลาดไทยคุณประดิษฐ์พัทรประสิทธิ์ให้การสนับสนุนดูสิว่าเที่ยวนี้ในเมื่อเจอเรือดีของเสียจุเทพจุฬาลักษณ์วัฒนการลองใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
อด
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปครับดูซิว่าสไลด์โค้งตั้งหลักตั้งเหลี่ยมมาได้ก่อนนั่นคือพันแสงพันแสงเรือดีวัดยางคอยเกลือของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรวันนี้พันแสงหมายมั่นปั้นมือครับจะเป็นแชมป์ทั้งเล็กทั้งใหญ่จะทำได้หรือไม่ได
เก็บความแค้นเก็บความในใจกันมา2
้
ปีมาเจอกันปีนี้ครับดูที่ว่าพันแสงจะผายหนีระเบิดเถิดเทิงได้ไหมหรือไม่หรือเมื่อเทพจุฬาลักษณ์อัมพลินไล่บี้เริ่มจะโยนใบพายซะแล้วครับในเมื่อพันแสงหนีมาบานเบลอเธอเลย
50 เมตรสุดท้ายบอกว่าสบายสบายครับพันแสงหรือว่าตลาดไทยครับถือว่าเที่ยวนี้ในนามพันแสงนั้นซ้อมมาดีกว่าครับกระฮิวเทพจุฬาลักษณ์ครับอมรินทร์เข้าเส้นชัยโดยสบายสบายครับพี่น้องคู่แรกขอเสียงตบมือคู่แรกนะครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ
อยุธยาเลอค่ามรดกโลกออกมาแล้
กับสายน้ำใครจะเป็นเจ้าความเร็วในปีพุทธศักราช
ว
2565 ในปีนี้จัด 115 ปีแล้วเว้ยหน้าวัดท่าหลวงพระรามหลวงจังหวัดพิจิตรล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพจุฬาลักษณ์จะเป็นแชมป์เก่าแต่ว่าจะเป็นเที่ยวสั่งลาหรือเปล่าในเมื่อพันแสงชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวถ้าพันแสงชนะอีกบอกได้เลยว่าพันแสงตลาดไทยของท่านประธานประดิษฐ์พัทรประสิทธิ์นั้นไล่บทไล่เบียดกันมาสนับสนุนมา300,000 ปีนี้ตลาดไทยสนับสนุนพันแสงพันแสงพายแรงแสงนำมาเลยเว้ยพันแสงพายแรงแสงนำมาเลยเว้ยแต่จะหนีได้ตลอดปลอดภัย650 เมตรหรือไม
เขาว่ากันว่าวันนี้พันแสงแรงจัดชัดจริงเร่งได้ต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนครับไม่มีการแผ่วไม่มีการเบาครับเพราะว่าสนับสนุนโดยตลาดไทยโดยนายประดิษฐ์หรือว่าคุณประดิษฐ์ผานธนประสิทธิ์อยู่ล่องน้ำเมื่อเที่ยวนี้ในเมื่อเที่ยวแรกกำชัยเที่ยวแรกกำชัยไปแล้วหนึ่งเที่ยวดูซิว่าเที่ยวนี้ทพจุฬาลักษณ์เทพจุฬาลักษณ์จะไปเขาเลียงซานจะไปเอายาถอนพิษว่าจะเขาเลียงซานแต่ดูสิว่าจะไปเอาเขาเลียงซานทันหรือไม่ทัน
่
ทันไม่ทันไม่รู้ถ้าไปเขาเหลียงสารพี่ท็อปเอ้ยมันไกลเสียเหลือเกินครับแต่ที่แน่ๆเที่ยวนี้เหลืออยุธยาฉากกับเรือพิจิตรแต่ต่อหน้าต่อตานายกอบจ.ประทุมธานีคำนวณวิทย์ทูบกระจ่างบิ๊กแจ๊สมาแล้วครับนั่งชมอยู่ที่นี่แต่ดูซิว่าเที่ยวนี้เหลืออยุธยาจะไล่บทไล่เบียดไล่ขยี้ตีตื้นพันแสงแรงเหลือเกิน
ดูสิว่าพันแสงจะแรงขนาดไหนในเมื่อเทพจุฬาลักษณ์เทพจุฬาลักษณ์ไล่เบียดไล่เบียดไล่บทไล่เบียดไล่บทหวังตีเสมอหวังตีเสมอแต่จะทันไม่ทันทันไม่ทันไม่รู้แต่พันแสงหนีระเบิดเถิดเทิง
ว่าแล้วไปเขาเหลียงสารไม่ได้ต้องไปเขาเจ็ดลูกสภาพอย่างนี้ครับว่าแล้วเทพจุฬาลักษณ์ก็วางพายครับปล่อยให้ในนามของพันแสงครับ ตลาดไทยนั้นเข้าเส้นชัยสบายๆครับเที่ยวนี้
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับพันแสงเป็นเรือชนะพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง